ชมพู่ อารยาปล่อยโฮทันที น็อต วิศรุตพร้อมลูกๆเซอร์ไพรส์วันเกิดผ่านมือถือ ถึงแม้จะเป็นปีที่ต้องฉลองวันคล้ายวันเกิดอยู่ต่างแดนสำหรับซุปตาร์ชมพู่ อารยา ที่มีอายุครบ สี่สิบสาม ปี ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เนื่องจากไปร่วมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันใหม่ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส งานนี้จึงทำให้ชมพู่ต้องห่างไกลจากสามีน็อต วิศรุตและลูกๆ สายฟ้าพายุน้องเกล แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรค เมื่อทางผู้จัดการหวานเจี๊ยบได้เผยคลิปที่เด็กๆ พูดอวยพรวันเกิดส่งให้แม่ชมในทันที จากนั้นสาวชมพู่ อารยา ก็ได้ถูกเซอร์ไพรส์เมื่อสามีและลูกๆ ถือเค้กพร้อมร้องเพลง Happy Birthday ผ่านทางการวิดีโอคอล โดยมีสายฟ้าพายุและน้องเกลเป็นคนเป่าเทียนให้แทน ทำเอาแม่ชมถึงกับปล่อยโฮกลั้นน้ำตาแห่งความปลื้มและคิดถึงครอบครัวไว้ไม่ไหวเลยจ้า หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ